ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนไปพบกับสุดยอดอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีด้านการทหารที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดี เอฟ สิบเจ็ด ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นล่าสุดจากประเทศจีน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในสนามรบยุคใหม่ ก่อนอื่นขอกล่าวขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง Thai War Machines ของเราเรามุ่งเน้นนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีทางการทหารและข่าวสารด้านความมั่นคงจากทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้คนไทยได้เข้าใจสถานการณ์ด้านความมั่นคงอย่างรอบด้าน วันนี้เราจะเจาะลึกทุกข้อมูลที่เกี่ยวกับ New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด ทั้งประสิทธิภาพความสามารถเทคโนโลยีและความหมายต่อความมั่นคงของประเทศไทย New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Glide Vehicle เอช จี วี รุ่นล่าสุดที่พัฒนาโดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ พี แอล เอ Rocket Force จุดเด่นของ ดี เอฟ สิบเจ็ด คือการผสมผสานระหว่างขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งระยะกลางกับหัวรบความเร็วเหนือเสียงที่สามารถทะยานด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่าแมคสิบหรือเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง สิบ เท่า ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าขีปนาวุธทั่วไปหลายเท่าตัว และยังสามารถปรับเปลี่ยนวิถีการบินได้อย่างอิสระระหว่างการเดินทาง ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูแทบไม่มีโอกาสสกัดกั้น สิ่งที่ทำให้ New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้แตกต่างจากรุ่นก่อน คือการอัปเกรดระบบควบคุมการบิน เทคโนโลยี stealth และระบบนำวิถีที่ใช้ เอ ไอ ขั้นสูงทำให้ขีปนาวุธสามารถระบุพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูงสุดในระดับ ซี อี พี ต่ำกว่า ห้า เมตร ซึ่งถือว่าล้ำสมัยมากสำหรับอาวุธประเภทนี้ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ช่วยให้ ดี เอฟ สิบเจ็ด รุ่น สองพันยี่สิบห้า มีระยะยิงไกลขึ้นกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงบางส่วนของมหาสมุทรแปซิฟิก อีกจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือความสามารถด้านการป้องกันการตรวจจับ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติ stealth ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์และใช้เทคโนโลยีเคลือบผิวดูดซับความร้อนทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมาก แม้แต่ระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยอย่าง ที เอช เอ เอ ดี ของสหรัฐอเมริกาก็อาจทำงานได้อย่างจำกัดเมื่อต้องรับมือกับ ดี เอฟ สิบเจ็ด สำหรับประเทศไทยแล้วข้อมูลเกี่ยวกับ New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะในยุคที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเช่นนี้จะส่งผลโดยตรงต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงในภูมิภาค หากประเทศใดในภูมิภาคสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีในลักษณะนี้ได้ จะทำให้ดุลอำนาจทางทหารเปลี่ยนไปอย่างมาก หลายฝ่ายคาดการณ์ว่า New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในระดับนานาชาติ เพราะความเร็วที่สูงมากและการหลบหลีกขั้นสูงทำให้ระบบป้องกันของคู่แข่งแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ หากเกิดความขัดแย้งทางทหารในภูมิภาค ขีปนาวุธรุ่นนี้อาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมทันที นอกจากเทคโนโลยีขั้นสูงแล้ว New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายรูปแบบ ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ ทำให้เพิ่มความยืดหยุ่นต่อพานกิจการรบในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ โครงสร้างพื้นฐานหรือการตอบโต้เชิงป้องกัน ที่น่าสนใจคือจีนได้ลงทุนอย่างมหาศาลในการพัฒนาระบบสนับสนุน ดี เอฟ สิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มปล่อยเคลื่อนที่ ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบควบคุมการยิงจากระยะไกล ซึ่งทำให้การปฏิบัติการมีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนย้ายขีปนาวุธไปตามพื้นที่ต่างๆได้โดยง่ายเพิ่มความยากในการตรวจจับตำแหน่งที่แท้จริง สำหรับประเทศไทยเราจำเป็นต้องติดตามความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะอาจส่งผลต่อแผนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศและการเสริมสร้างศักยภาพกองทัพไทยในอนาคต หากประเทศรอบข้างเริ่มมีการนำเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงมาใช้ เราก็อาจต้องพิจารณาปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศและเรดาร์ให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคก็อาจได้รับผลกระทบ เนื่องจากการมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสามารถสร้างความได้เปรียบด้านการต่อรองในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยจำเป็นต้องวางกลยุทธ์ทางการทูตและการป้องกันประเทศให้สมดุล เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงในภูมิภาค New สองพันยี่สิบห้า DONGFENG สิบเจ็ด จึงไม่ใช่แค่อาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการทหารที่ก้าวกระโดดอย่างมากในยุคนี้ โลกกำลังเข้าสู่ยุคของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และทุกประเทศต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจบคลิปนี้หากคุณชอบข้อมูลด้านเทคโนโลยีการทหาร ข่าวสารด้านความมั่นคง และการวิเคราะห์สถานการณ์เชิงลึก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Thai War Machines ของเราเราจะคอยอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยและข่าวสารด้านการป้องกันประเทศจากทั่วโลกเพื่อคนไทยทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหารที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มาฝากกันอีกแน่นอนขอบคุณที่รับชม Thai War Machines และสวัสดีครับ